สวัสดีค่ะ ก็ จะพามาดูต้นสตรอเบอรี่ที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เห็นไหมคะ นี่เพียบเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่ปลูกจาก ต้นนะคะ จากไหลนะคะ มีพันธุ์ต่างๆนะ นะคะเพื่อน นี่ค่ะ ก็จะได้กินน่าจะประมาณเดือนพฤษภานะคะ พฤษภาก็ปลูกตอนเดือนตุลาใช่ไหมคะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา เมษาประมาณ 6-7 เดือนนะคะพฤษภา นี่ค่ะ พอช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิเขาก็ จะเริ่ม ออกดอกนะเริ่มออกดอกนะแล้วก็ จะเริ่ม มีผลนะคะเพื่อน อันนี้การก็จะปลูกในกระถางครั้งแรกนะคะ มีหลายพันธุ์ค่ะอันนี้ก็จะเห็นไหมคะอันนี้กับอันนี้คนละพันธุ์นะคะเพื่อนเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่กระดาษนะคะเป็นคล้ายๆกระดาษแต่ว่า มันจะเป็นพลาสติกค่ะเพื่อนเห็นไหม นานแล้วแต่ว่ายังไม่เปื่อยนะคะ นี่พันธุ์นี้ก็จะสีแดงๆหน่อย นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็พันธุ์ก็จะอีกอย่างหนึ่งนะ ลูกก็จะป้อมๆกว่านะคะไม่เป็นสามเหลี่ยม นี่ค่ะสตรอเบอรี่ปลูกเองนะคะ แต่ถ้าเขามีหิมะปีนี้ไม่มีหิมะนะคะเพื่อน ถ้าเขามีหิมะก็เขาจะไม่ตายนะคะก็หิมะก็จะถมตรงนี้นะคะเหมือนอันปลูกที่บ้านนะคะ ปลูกที่บ้านแม่ตรงนู้นนะคะหิมะถมนะคะแต่ว่าเขาไม่ตายนะเพราะว่าเขาสามารถทนความหนาวได้ที่ อุณหภูมิติดลบอะไรอย่างนี้นะคะแต่ติดลบเท่าไหร่นั้นกันไม่แน่ใจนะคะ อาจจะ-10ลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน เพราะว่าหิมะมันก็ ที่นี่มัน ที่นิกาตะเนี่ยค่ะอุณหภูมิ ต่ำสุดประมาณ-5นะ-5 -10อะไรอย่างเงี้ยค่ะปีที่แล้วนะคะแต่ปีนี้ยังไม่ติดลบเลยค่ะสำหรับนิกาตะนะคะ อันนี้เห็นไหมคะผักชีเห็นไหมเพื่อน ผักชียังไม่ตายเห็นไหมคะอันนี้0 องศาต่ำกว่า10 องศานะคะ แต่ว่าผักชียังไม่ตายเพราะว่าไม่มีหิมะนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน ผักชีนี่เป็นผักที่ทนหนาวพอสมควรนะชอบความเย็นพอสมควรนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านเราก็ให้ปลูกในช่วงหน้าหนาวเนาะ ผักชีชอบความเย็นนะเพื่อน ช่วงหน้าหนาวเห็นไหม อันนั้นก็จะเป็นกระเทียมกับกระเทียมก็ นี่อ่านเพื่อนเห็นไหมน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งที่การ พาดูเมื่อเช้าเนาะกระเทียมก็เหมือนกันค่ะกระเทียมเขาก็ทนหนาวได้นะคะ นี่แล้วตอน ปลูกตั้ง น่าจะประมาณเดือนตุลาเนาะอันนี้ก็ เนี่ยค่ะ เขาไม่มีหิมะถมก็เลย ประสวยประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันจะหยุด ชะงักการเจริญเติบโตนะคะมันจะไม่งอกขึ้นมานะเพราะว่า มันพืชมันใช้แสงแดดใช่ไหมคะ แสงแดดนะคะ มันไม่มีแสงมันอากาศเย็น ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะพออุณหภูมิเริ่มสูงกว่า15 องศาเขาก็จะเริ่มงอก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 ออกมาแล้วค่ะเพื่อน นี่โอเคเนาะ พามาดูชมสวนนะปีนี้หิมะลงไม่เยอะนะคะนี่ แต่ตรงที่บ้านนอกนั้นก็เยอะเยอะกว่านี้อยู่ค่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้โกยหิมะเลยค่ะเพื่อนปีนี้นะ